สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินข้าว กินข้าวเที่ยงพอดีค่ะ ลงไลฟ์แล้วมากินข้าวเที่ยงเนาะเด้อ กินข้าวเที่ยงก็ตำบักหุ่งกับผัดกับแกงเนาะเนาะ อ้าว เดี๋ยวเอามาโซ่เนี่ย ค่ะ ตำบักหุ่งค่ะ โอ้ ปิวหมดแล้วลูก นี่ แกงค่ะ แกงบักถั่วใส่ไก่ค่ะ กินเด้อค่ะเด้อ บ้านกิน กิน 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 มากินด้วยกัน มากิน โอ้ พัดลมที่แห้งเนาะบ้าน พัดยายใสปิวแล้วเนาะบ้าน มากินนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อ ตำบักหุ่งแซ่บบ่ เอา กินไหมเนาะ กินไหมลูก แต่อันนี้ก็มีบักกอก ไม่มีตอน
มี
มีบ่ ว่าอยู่น้ำมันดำๆ ตำบักหุ่งกับแกงบักถั่วเด้อค่ะเด้อ
หมูมันแดง
ไม่รู้ทำไม หมูหรือไก่ ค่ะ พอลงไลฟ์แล้วก็กินข้าวพอดีค่ะ กินข้าวแล้วก็จะเฮ็ดเวียกต่อเนาะค่ะเนาะ ข้าวแล้ว กินข้าวก็สิได้เฮ็ดเวียก เช็ดหน้าตรงหน้าต่างบ่ทันเช็ดค่ะ เมื่อวานก็สิเช็ดก็บ่ได้เช็ดค่ะ หันว่าสิเช็ดก็บ่ได้เช็ด ลืมค่ะ กินข้าวแล้วกันก็สิเช็ดเนาะเนาะ แดดดีอยู่ค่ะ แดดดีอยู่ค่ะ ได้ตากผ้าตากแพรดีปานหยังค่ะ ตากไปเรื่อยๆ กินข้าวแล้ว อันเช็ดอันต่างแล้ว ค่อยสิเก็บผ้าเข้ามาเนาะ ตำบักหุ่ง แกงกะ แกงอันบักถั่วใส่ไก่ ใส่หมู แล้วว่าเนื้อไก่ บ่แม่นเนื้อหมูเด้ เนื้อไก่ กินไป <coughs> พอแล้ว มื้อแลงก็ค่อยว่า มื้อแลงก็ค่อยว่าใหม่ ไม่เผ็ดเท่าไหร่เลยเนี่ย ค่ะ กินข้าวนำกันเด้อเพื่อนๆ เด้อ ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงพอดี ลงไลฟ์แล้วกินข้าวเที่ยง เอาเบาลูกเบา
มือเผลอไปโดน
บ่เผ็ดดอกค่ะ พอดีอยู่ ตำบักหุ่งก็ได้ มันเผ็ดก็เดียมบ่ไหว
นี่ไง
โอ้ ใช่ มันไม่มีมะกอก มันก็จะดำ หน้าหนาวนี่ มันจะมีมะกอกขายแล้วไง มะกอกเนี่ย ตลาด ถ้าไปตลาดเนี่ย มีก็ เอาให้ชัวร์ 8 นาทีลูก ให้ชัวร์
ไม่เอานานจ้ะ
อันนี้แหละ อันเก่านี่แหละ โอ้ มันคืออันเดี๋ยว เดี๋ยว กินเพื่ออยู่ กินเพื่ออยู่ค่ะ ไม่ใช่อยู่เพื่อกินค่ะ กินข้าวต้องกินให้เกลี้ยงให้เสี้ยงได้ไงนะ กินให้เกลี้ยงให้เสี้ยง บ่ให้เหลือ นอกจากให้อิ่มสุดๆ มันกินบ่หมดนี่แม่นอยู่ ต้องกินให้เกลี้ยงให้เสี้ยงเนาะ เนาะ ข้าวเฮ็ดยาก เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดมาได้ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ มีเล่นแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่มาให้กำลังแรงใจยายใส บ่ได้ขาดสายค่ะ มาเรื่อยๆ ถึงบ่มีหลายค่ะ แต่ว่าก็มาเรื่อยๆ เนาะ ยังดีกว่าเฮามิดอิ่มซิมเนาะ เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ฮักแพงกัน มาให้กำลังใจ เปลี่ยนแลกประสบการณ์หากันค่ะ ยายใสก็มากินข้าวอิ่มแล้วค่ะ จะได้ไปอัดลาด ได้ไปเฮ็ดเวียก ได้บัดกินข้าวแล้วไปเฮ็ดเวียกต่อค่ะ บ่ได้อยู่ซื่อค่ะ ขอบคุณค่ะทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ